เชี่ย เจอกู โอ
เหี้ย้
ชิตควยควยตายตายไง
ตายปะ
กูไม่ไหวแล้วสุดท้ายดี30 Robux จัดการทุกอย่าง
เติมดิ 30 บาทเออ30 บาทอะ
30 บักเอาไปกูไม่ไหวแล้วไอ้ขี้ยมึงทำกูร้อนละ
ไปเปิดให้เชียงอะไรอ่ะ
เจอกู เจอกู มันขึ้นไปด้านบนแล้วบิ๊ก
ตอนเดินกดตอนยิงกุดรหัสอยู่มันอยู่ด้านหลังรอดปะ
ไม่ก็สบายสบาย
รอดอยู่
ไม่เห็นเราปะเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นกูปะเนี่ย น้อยเปิดประตูยังบิ๊ก
กำลังเปิด
เชี่ย วิ่งมาเห็นกูเลย
เปิดละ เปิดแล้ว
โอ้แล้วยังอยู่ด้านล่าง ยังอยู่ด้านล่างอยู่เลยมันกำลังขึ้นไป แล้วตัวกูวิ่งไง แล้วห้องมันปิดไง
ใช่เหรอ
เออห้องมันปิด
เอามึงไม่ได้มากับกูนะวะ
เออมันวิ่งโคตรเร็วเลย
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ย กูมาแล้วกู
แล้ว
ติดอยู่ในห้อง
แย่แล้วแย่
ที่
ปกติถ้าผ่านด่านแล้วมันต้องออกมาให้ดิ
แล้วกูโดนไอ้นี่กินรัวๆเลยกูโดน แล้วกูโดนผลักออก
โอ้แต่
แล้วกูวิ่งไงกูควยเหี้ย มึงไม่มาไม่กลัวไอ้เหี้ยหรือว่ามัน
ปกติมันต้องว่าไม่ใช่เหรอ
หรือกูต้องเก็บกระดาษก่อนหรือมันคิดว่ากูเพิ่งซื้อไอ้นี้มา
เพิ่งเกิด
เหี้ย ควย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 